อ่ะสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมผม Kutcha เองนะครับวันนี้ครับผมเราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับกับในเซิร์ฟของ Hypixel วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม Murder Mystery นะครับก็มีแขกรับเชิญนะครับผมนี่ครับผมพี่ก้องซ่าแปดแปดแปดนะครับส่วนคนนี้นี่ใครไม่รู้ว่าผมเราจะตัดเขาทิ้งไปนะครับเราจะเล่นกันสอง
Oh my god fuck you มึงขึ้นมึงเห็นป่ะมันขึ้นว่า
คน
วาย ที มึงตัดนี้เลยเหรอ
<laughs> อ๋อเหรอโอเคโอเค
ใจเลย
เออ
นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมาเล่นกันนะครับสามคนครับผม
อ๋อเขาจะมึงชื่อไอ้
นี่พี่
underscore ได้เหรอเออว่ะ
ผม so sad ไงวิญญาณที่เศร้าหมอง
มันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน เฮ้ย
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
เจอแล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไม skin เป็นแบบเนี้ย
ฮะ
เท่
อ๋อเออถูกถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
skin เราเท่สุดแล้วจริง
โอ้กูเป็น detective แล้วเป็น
อ้าวเป็นไรอะ <laughs> เออเป็นไรกันอะ
What
กู กำลัง โอ้ กูข้ามไปเกมหน้าเลยแล้วกันบ๊ายบายเออไม่ได้หรอกไม่ได้
เออไปเว้ย
เฮ้ยเพื่อนสู้ๆหนีไปหนีไปให้ไกลที่สุดคือนายรู้โฉมหน้าคนร้ายแล้วนายต้องไปเป่าประกาศ
ได้เดี๋ยวต้องไปพิมพ์บอก
ใช่ <laughs> เฮ้ยคุณซีมันอยู่ตรงที่เอาธนูละมันได้ธนูมาละจะเป็นการ
อยู่ไหนวะ
พี วี พี หนึ่งหนึ่งเว้ย
เออ
คนนี้เป็นคนที่เป่าประกาศเนี่ย
เออเป่าประกาศ
เออ
โอ้
แล้วโอ๊ย
โห
หายไป
เต้
เห็นปะอ่าตรง hotbar พี่มันจะขึ้นอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครขึ้นมาไอ้เหี้ยใครขึ้นมา
โอ้ว้าวว้าวเสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงหัวหมี
ไหนเสื้อแดง
แสดงเป็นเหรอแสดงเป็นเหรอ
เสื้อแดงหัวหมีแพนด้าหมีแพนด้ามันตามกูมาแล้ว
ไหน ไหนวะ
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 เนี่ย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 
อ๋อเห็นแล้ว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 เห็นเสื้อแดงแล้ว
ไหนพี่พี่อยู่ไหนวะ
ใช่เอ้ยมันมัน
โอ้โห
อ้าไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
ไปเลยพี่เสื้อแดงหัวหมีแพนด้าเนี่ยอยู่ชั้นสองโอ้
กล้องอยู่ไหนวะ
นี่ไงเห็นซีแล้วเห็นซีแล้วมันอยู่ข้างบนซีอยู่ข้างบน
โอ้ โอ้
โอ้ no
โอ้ มาดิ
no โอ้หลังหลังมันอยู่หลังผมมันกำลังเดินก้มหน้าเว้ย
เก็บของอยู่เก็บของอยู่
ซีขุดทอง
ผมเก็บทองอยู่ พี่เก็บครบ เก็บครบสิบอันจะได้ธนูอ่า
สิบอันใช่ไหมได้ธนู อันนี้รู้รู้รู้ศึกษามาอย่างดี
โอเค มันอยู่ไหนวะ
ข้างบนน่ะพี่ว่าข้างบนน่ะ
ข้างบนดิข้างบน
เฮ้ยผมผมยิงได้นะตอนนี้ผมยิงได้นะ
นี่ผมก็ยิงได้อุ้ยอุ้ยโอ้โหเสียงมันสลาวแบบโคตรใกล้เลยพี่โอ้
เก้า
โอ้ย
โห
อ้าวเรียบ
อ้าวชนะ
นี่ไงเดี๋ยวยิงคุณซียิงแม่งว่าว
ร้อย
ไม
พี่พี่เป็นหรือเป่ล่า
ต้อง
โอ้ยเป็น
พี่พูดอย่างนี้
การ
เป็นกูแทงไปแล้ว
มอง
<laughs>
ฉัน
ไอซีเดี๋ยวน่ากลัวอยู่ <laughs> ซี
โอ้พี่นี่นี่เห็นเปล่า
โอโอเคโอเคโอเค
เนี่ยทำไมมันต้องมาเดินมาใกล้ๆเราเดี๋ยวมัน
เออ
โนสโคปซะ
ไอ้กูโอคัมอุ้ย้
โอ โอ้ยโว้ยโว้ยโว้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอเรนโบว์
มันคือใครมันคือใคร
เห็นแล้ว
ด้านหลัง ฮึบ
อุ้ย
เย็ดเค
สวยงาม
เอาไม่ใช่กูยิงเหรอ
กูกำลังยิง มึงยิงไงฮีโร่
อ๋อโอเค so sad
โซแซดว่ะ
แน่สามสิบสองแล้วมึงยังได้อ๋อ โอ้
ข้างบน
บนอ่ะ
ช่วยผมปะ
ข้างบนแน่นอนอ่ะ
โอ้ no คุณซีผู้หญิง หลังคุณเลยเออ
ผู้หญิงเหรอ โอเค
ข้างบนน่าจะปลอดภัยสุดไว้เชื่อผมปะ
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวคุณลากไปแกง
ขึ้นมาบ่อย
เออล่ามาแต่ตอนแรกแม่งแทงชึก
แบง เออ ไม่เอาไม่เอาคุณซี
เอ้ยอันนั้นมันฟุกได้เฉย
เพราะคุณไม่รู้ซะแล้วว่าผมเป็นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวยอดนักสืบโคนันผม
จริงเปล่า
no scope พี่ได้
โอ้นี่มันฮันโซด้วยว่ะ
ใช่ฮันโซ โอ้
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรนักสืบจะปกป้องทุกคนเองทุกคนอยู่ในความสงบหมอบลงหมอบลง
อุ้ย
หมอบ
ไม่รู้ตาม
หมอบ
กดแซด
หมอบ
กดแซดหมอบ
บอกให้หมอบไง
กดแซดหมอบ
กดแซดหมอบกดแซด
วิดพื้นสิบรอบปฏิบัติ
เป็นหมอบหมอบตรงดินมาโดนปัญหาไม่เจอหรอก
เราไม่ใช่ เป็นอันนี้เป็นรอดอพี่
ข้างบนนี่แหละผมว่า
เอออยู่ข้างบนเหรออ้าว
เนี่ย อ้าว
เอา
ไอ้ฟันหลอเป็น
นักสืบกูนักสืบกู
ใช่เหรอฟันหรอ
เออ มันกดออกไปเลยอะ
อ้าวออกเฉย
กู หน้าที่นักสืบ
นักสืบ นักสืบทำอะไรได้บ้างครับ
ฮะสั่งหมอบ
สั่งหมอบ
<laughs> สั่งหมอบได้อย่างเดียวเอาละ Murder สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมไม่ได้เป็นนี่ผมจะ Suicide Silent ว้า Hypixel What's wrong with you อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เสียงใกล้มาก
ใช่คือเราไม่รู้ว่าเสียงมันมาจากไหนครับพี่ระวังนะมันดักเราหน้าป้ายรถไฟนี่ผมเจอมาแล้วนะเอา
ได้ไหมเมทา
ของจริงว่ะ
ของจริงว่ะ
ฆ่าคนเดียว
ผมเป็นยอดนักสืบโคนันอีกแล้วเป็นมาสามรอบติดแล้ว
พระเทพ
เดี๋ยวมาสั่งหมอบ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ใช่เลย โอ้ my god
โอเค โอเค
ใครอ่ะ
อ่า
เอ้ยมีคนตายตรงนี้ว่ะ
ตัวที่มีที่มีชื่อว่า มาชา
มาชาโอเค
มาชาคืออะไร
มาชาเป็นนักร้องป่ะพี่แล้วมาชาอยู่ไหนอะ
มาชาคือตัวไหนอะ
ที่เป็นผู้หญิงไงพี่
กดแท็บดูพี่กดแท็บดู
อ๋อเห็นแล้วอ๋อตัวนั้นนะ
อืม
อยู่ไหนอะ อุ้ย
โอ้
เฮ้ยนี่อันนี้มันนี่มาชาปะ
shit เอ้ยพี่ผมไม่รู้อ่ะ
มาชามีหมวกอะมันมีหมวกอยู่ข้างบนหัวกระบาล
มันต้องเป็นผู้หญิงอะพี่นั่นไงนั่นไงผมเจอมาชาละ
นั่นไงนั่นข้างบนข้างบนเห็นแล้วข้างบนเห็นแล้วชุดขาว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผม โกบรอเฮ้ยบังเดี๋ยวเดี๋ยวนักสืบยิงผิดคนหรอก
พีจีเลย ชั้นบนอะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาชานี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ไง
เฮ้ยแม่งมันวิ่งผ่านผมเข้าไป
ไปข้างหน้าแล้วนี่อยู่ตรงยาตรงยาเออ
มาชา นี่ไง โอเคเลย
มาชาปะละมึง
ชาเลยล่ะกูสามสิบเอ็ดแล้วกูยังได้เป็นอะไร King Innocent
อ๋อ
คือ
พี่ผมรู้ใครเป็น
ใครใครใคร
ไอเดี๋ยวไปดูดูดู ไอเมื่อกี้มันเดินเดิน
Jesus เลย
ภูมิเหรอหรือจี้สัตว์หรือ
ไปดูไปดู
Jesus
หรือจี้
<laughs> พระเจ้า
เฮ้ยนั่นมันอิตาเลีย
จี้สัตว์
เฮ้ยคุณซีนี่พระเจ้านะเว้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้พระเจ้าเขา ล้างบาปให้พวกเรา
เออแต่มันชื่อตัวอะไรวะ มันเดินผ่านผมแบบเมื่อกี้ ผมพอจำ skin มันได้ มันเดินผ่านปุ๊บแล้วคนตายเลยเว้ย
ชื่ออะไรครับ
โคตรเก่งอะ
กูมิโกะจังตอนนี้ผมชอบพระเจ้ามากพระเยซู มาเหรอเฮ้ยพระเยซูถอยเร็วมันแลดูไม่รู้เรื่องอะครับดูดิ
ใช่เหรอ เออเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ใคร
เฮ้ยนี่เหรอ
คนนึงอ่ะไม่ใช่วะ
Hello guy ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไอ้นี่ไอโดไอ้นั่นไง โดนาโดนาเทโลไง
โดนาเทโลใช่เหรอ
เออคนนี้คือโดนาเทโลแปลว่าไอ้คนนึงดิไอ้คุมิเนี่ยตอนนี้คือเราอยู่กันหมดแล้วเว้ยครบแล้วเว้ยตอนเนี้ย แต่คุมิคนเดียวไม่รู้อยู่ไหน
อ้าวพระเยซูลงไปข้างล่างอ่ะ
นั่นไงคุมิคุมิคุมิมาแล้วคุมิมาแล้ว
โอ้คุมิคุมิ โอ้ my god
โอ้
โอเค
เออเทพถือด้วยวะ
โอ้โห สุดยอด
โอ้โหนี่ โอ้โหนี่คืออะไร
โอ้โหนี่คืออะไรวะ
ฮะอยากรู้เหรอ
อยากรู้ดิ
เงี้ย
ไม่ต้องมาแย่แฮะ
เงี้ย อ่ายังพี่ยังยังบ้าเปล่า
แวะไว้ก่อน
ไอ้ กูกูแอบไว้ก่อน
ที่มีคนนั่งเฮ้ย
โอ้
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยสองแล้วว่ะ ยูจินไปแล้วสองคน
เฮ้ย
เฮ้ยคนนี้ป่ะผู้หญิงนี้ปะ น่าจะใช่
ผมไม่รู้พี่
ไอซี ไอซีแน่ๆเลยไอ
<laughs> เอ้ย
แม่งเอ้ยคุณซี
ไม่ no
ซีแน่นอนเลยขำอย่างเงี้
ผมผมไม่
แม่งหัวเราะอย่างงี้แล้วบอกตะกี้
ย ขำวะ
ผมไม่ได้เป็น
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปเลยไปเลยอุ้ย
พี่ ลูก
ลุก
เฮ้ย
บ้าเอ้ยคุณซี
เป็น ไอ้บ้า
เฮ้ย
เนี่ยไม่มีเสียงจึกจึกจึกเลยเว้ย
ใช่ใช่คุณซีแม่งไม่มีเสียงจุดๆๆเลยไปเลย
ว่าสี่ สี่
ไม่ไม่
ไปเลย
ไอ้เหี้ยโอ้โหกูว่า
<laughs>
โอ้โห
โคตรสุดเลย Kutcha แม่
เป็นไงพี่ใครเป็น
แม่เลี้ยงไว้ทั้งนานแม่โถเอ้ย ความชั่วเกือบออกมากี่รอบแล้วไม่รู้ โอ้ย no แม่งกูกด
ไม่ชนะว่ะ Kutcha
ไอ้อะแม่งผมกดคลิกขวาเว้ยเสร็จแล้วมันแม่งไม่ยอมพาไป เฮ้ยท้องมันทน
ไอตัวที่มันไอตัวที่มันปาดาบมาเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ใครอ่ะ
แล้วคนที่เอาธนูไปเป็นใครอ่ะ
เออ
ไอ้นี่เปล่า เออแต่ระวังระวังหน่อยนะไอหัวไอตัวนั้นอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออตัวนั้นแล้ว
เฮ้ยไอไอขาว
นั่น
พี่ตัวนั้น
ไอขาวแน่เลยไอขาววะ
นั่นเหรอ ขาวกูไปแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยใช่พี่ใช่มันเป็น
ใช่ปะ
มันเป็นผมหมดย้อนไปดูศพหมดแล้วอะ
เห็นปะไอขาวเพราะเมื่อกี้วิ่งไปตรงนั้นแล้วมันมีเสียงตายเว้ยแล้วมันวิ่งออกมาคนเดียว
ฮูดฮูดฟ้า
เฮ้ยมันเป็นคชาจริงๆเอาธนูมาเลยผมยิงให้ดูเลย
ใช่เหรอ
จริงๆคชาจริงๆ
เฮ้ย เราเราว่าเรานั่งรถเฮ้ยใช่จริงๆด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งรถนั่งรถนั่งรถอ่า
เห็นเห็นหรือ
what the fuck ยิง
อยู่ไหนอะ
น่ะข้างบนเนี้ยข้างบน
เพื่อนเรามันยิงไม่โดน
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยครับผมโอ้มันนั่ง
อ๋อได้แล้วแล้ว
เอาให้มานั่งรถไฟไปพี่
คนเราไปดักรอเลยไปดักรออีก
พี่ตามตามผมมาตามผมมาพี่
สถานีหนึ่ง
กำลังตามไปเร็ว
ตามผมมา
เร็วสุดแล้วมึงง้างก่อนไปพ่อไม่ทันโทรอ่ะ
<laughs> เร็วสุดแล้ว <laughs>
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
What the fuck ไอ้เหี้ยได้ไงวะ ไอ้มันปาดาบมา
<laughs> ไม่เข้าเข้าปากเลยชิบหาย เฮ้ยพี่มาแล้วง้าง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงนะ มา ยิงโอ้ยโอ้ สุดยอด
มึงไม่รู้จักกองซ่าเป็ดเป็ดเป็ด
นี่ไม่รู้ซะละโปฮันโซ
ไม่มีซื้อของอะไรปะ
<laughs> ซื้อได้พี่
ไม่มีครับ
แล้วมึงวางไว้ทำไมวะ
<laughs> ล้อเล่นมันซื้อไม่ได้
มันไม่มีมันเป็นแค่นี่เฉย
อ๋อ
แต่งตกแต่งให้มันแบบเหมือนแมป
แล้วมาวิ่งอะไรกันเยอะแยะวะ
มาไล่เก็บโอ้โห my god สุดยอดไปเลยตะกี้นี่เกือบหลุดไปแล้วเนี่ยโถเอ้ย
อ๋อโอเคเฮ้ยเอาว่ะทำไม Kutcha ไม่ชนะวะ
เอาว่ะ โอ้โห
เออ
ผมแม่งเดินติด เฮ้ย งี้ผมจะครบไหมเนี่ย
อ๋อถือธนู ถือธนูก็เป็นก็เป็นฆาตกรได้
บอกเลยนะ ใช่ถึงถึงจะถึง
โอ้ my god
เห็นมาเลยอ่ะ
โอ้
เอ้า
เอ้า
อ๋อเอ้าไอ้นั่นเป็นเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟ้าไอ้สัตว์
เอ้า
เอ้าไอ้ฟ้านี่เหรอ
เออ
เอาแล้วทำไมไอ้บิ๊กมันต่อยอ่ะ
โอ้ Oh my god
ไอ้ยามีธนูมีธนูป่ะ
ไม่มี ผมชิบหายละ
เฮ้ยเราชนะได้นะสามสิบสองวิจุกไปจุกไป
Watch out
พอเช้าแล้วไปเลยรีบวิ่ง
ไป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 
ไปเลย
ไปเลยเพื่อนบริกบริกบริก
ตามคาชา ลงคาชาไป
ชนะว่ะ
<laughs> อ๋อโอ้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 ผมแม่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดบัก
ฆาตกร ฆาตกรไม่เจ๋งฆาตกรไม่เจ๋ง
อืมมันไม่อยู่จริง
ไม่เจ๋ง ไม่มีใครเจ๋งเท่ากูละ
<laughs>
สับสับ
จบ
จบเลย เฮ้ย โอ้โห
ใครอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย มันเป็นคนที่ชื่อว่าบัชบอลเลอร์พี่
หัวฟ้านี่
ใช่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 
อยู่ข้างหน้าเลยนี่
ตายแบบงงๆเลย แกล้งเนียนไว้อยู่ มันแกล้งเนียนไว้อยู่เว้ย
มันเรียนอยู่นี่
หายไป
ใช่ใช่
มาแล้วอ่ะนี่นี่หยิบดาบมาไหมหยิบดาบมาดิ
<laughs> หยิบดาบเลย คุณซีชักธนูมา
ไอ้
<laughs> กูนี่ไม่ได้เลยมันโถ่เฮ้ย
ยิงมันยิงดิ
ยิงเลย
โอ้ ยยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ยิงเลย นักสืบ
นักสืบ
นักสืบยิง
หน่วย โคนหน่วยโคนหน่วย
เร็วคนน้อยโอ้แม่งมันยิงเลยมันนี่
โคนหน่วยมึงเคยยิงธนูป่ะเนี่ย
โอ้ my goodness
เฮ้ยไป
กูเนี่ยหายไปเลย
โอ้แล้วโอ้โห
กัน
โอ้โห มันยังไม่รู้ตัว โคโนย โคโนย
เอาไม่ได้ยินเหรอโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
มันไม่มีคน
โอ้ กูได้เอ่อโอ
ไอ้เหี้ยไปไม่ทัน
้ my god โอ้ my god
ที่เห็นแล้วแบบปึ๊บ
โอ้ my god ทำไมไม่ได้เป็นสองรอบติดวะ
โอ้เห็นแล้ว เออ
ก็
โกง
สุดขี้โกง
การวนรอบนึงนะฮะตอนนี้
เดินวนรอบนึง
เดินวนแล้วโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้เป็นการวิ่งตาม โอคามิโอวัตตาสมกุเล่
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดขาวเนี่ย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 
คนไหนอะ
เนี่ยนะ
เออเนี่ย
ไอคนที่เป็น creeper เนี่ยเหรอ
ไม่มาเออน่ะชุดขาว creeper พี่ก้อนพี่ก้อนพี่ก้อนมันไปฟันมันไปฟันเมื่อกี้เอาพกเข็มดาบปุ๊บขึ้นมาเลยอะ
มัน เฮ้ย ไม่ต้องห่วง ผมเป็นนักสืบแฟมแฟมแฟม
เฮ้ยผมคุณเชื่อไหม
ฮะ
เอาดีๆเลย
แม่งดัก
เชื่อกูเปล่า
เชื่อวะ
คาถา
เชื่ออะไรครับ
เชื่อเปล่าว่ามันเป็น murderer
ไม่รู้เราเราต้องลองลองทดสอบเว้ย
เนี่ยเนี่ยเอาไอ้
คุณบังผมทำไม กูอยู่ตรงรัศมีพอดีเลย
มึงยุ่งจริงก็ทำไมไอ้ Kutcha
โอ้ย โอ้
โอ้ย
เห็นแล้วจะเก็บยังไงอะ
สอนลายกูเอ้ยกูสอนลายมึงดิ
สอ คุณซ้อนลายผม ผมไม่เป๊ะโดนแน่นอน
เป็นช็อตที่ฮามาก
เนี่ยเข้าหัวกันเองนี่มัน Kutcha นอนตายคู่เลย
แม่งเฮ้ย บังรัศมีกูได้เฉ่งมาก
เอ้าทำไมผมเก็บทอง
เออ
โอ้ยสี่แล้วนะ
กูตายด้วยแหละ
ถ้าใคร
ใครอ่ะ
อ่าไอชื่อว่าโปเตโต้ข้างหลังอะ
โปเตโต้เหรอ
มีคนชื่อโปเตโต้ด้วยเหรอ
คนไหนวะโปเตโต้อ๋อแอฟริกานี่เหรอ เดี๋ยวนะ
หลังมึงไง
โอ้ยเอากูยิงไม่โดนเฉย What the fuck
กูใส่ก็งงใคร
โอ้โหแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้
เอาอีกแล้ว
สภาพเดียวกัน
โอ้ยรอตายเลยจังวะ
โอ้ my god
โอ้ยโปเตโต้
โคตร
โอ้ยกระจ่ามึงเห็นเหมือนกันใช่ไหม
เออแม่งนอนคู่กันเลย
อะไรไม่รู้แต่อยากได้ทองครับไม่มีทองสักก้อนเลยครับผม
ผมผมว่าผมพยายามที่จะโอ้โห my god
อะไรวะ
คุณซีลู
ใช่เหรอ
เออ
ร่วงเลยเหรอ
คุณฝากคุณฝากฆ่ามันด้วย
คนไหนคนไหน
อ๋อ
หาเลย แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูตีสตีฟก่อน
อ้าว
เฮ้ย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 ใครเนี่ยมึงใคร
ฮะระวังด้วยครับ
ใคร เออ ก็ไม่ใช่ละไม่ใช่อีคนนี้
พยายามพยายาม
ขี่ม้าได้ไหมเนี่ยขี่ม้าได้ไหมไม่
เดี๋ยวตกกูไม่น่าเลย fail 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 แบบ
ใครเป็นน่ะ
เฟล เฮ้ย
นี่มัน โบดอบ
โบดอบโบดอบ
น่ะ
เดี๋ยวผมวิ่งไปเอาโบแป๊บนึงนะ
E E R N อะไรวะ N หน้าแอนนาไม่ไม่เป็นนะแอนนาไม่ใช่นะ
ไม่
พี่โบดอบพี่โบดอบ
ไอ โอลิมปัสนั่นหรือเปล่าวะ
เฮ้ยคาชาไปเก็บโบดอบดิ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงกูระแวงอยู่
แต่อันหน้าไม่ใช่มันอยู่ตรงไหนสรุปตัวอะไรอ่ะโอ้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
ยี่สิบวิสุดท้ายครับ
เออ
หาเลย
บอกใช่
เรียบร้อย
แม่งกูนั่งติดตรงนั้นตั้งนาน ไอ้ โนเฮ้ยโอ้โอ้ god เฮ้ยนี่อะไร พี พี เอ พี ชิบหาย
ตึ๊ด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 
พายแอปเปิลเพนนะ
เฮ้ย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 
ตึ๊ดตึ๊ด
พี พี เอ พี ไปไกลๆ
คนไหนเป็น
ไอ้ซี
อะไรพี่ เอาไหมผมยิงพี่
เดินตามทำไมวะ
เฮ้ย no no กูไปแล้ว
วันนั้นมันเพิ่งมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสตีฟเหรอเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ซีแล้ววะไม่ใช่ซีแล้ววะ
เฮ้ย
ใครอะ ใครเป็นน่ะ
เฮ้ยสตีฟเหรอตะกี้เหมือนมัน เหมือนมันวิ่งผ่านศพมา
ใช่เหรอเฮ้ยใช่เปล่า
เฮ้ย
แล้วต้องวิ่งมาหากูได้เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วสตีฟสตีฟเออนั่นแหละ
เออ
สุดยอดมาก
ต้องงี้
เอาเลยฮะ
อ่ะฮะ
กลับปิด
ปิดแล้วโอเคปิดบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ดูไม่ได้เลยเหรอ
งั้นก็ปิดอย่างนี้เลย
ยุบงี้เลยเหรอหรือไง
จะปิดอย่างนี้เลยนะ
ปิดเลยอย่างนี้เลย
ปิดงี้เลยเหรอ
ปิดปิดเลยโอเค
สุดยอด
เออไม่อะไรของมึงวะเนี่ย